พี่น้อง มีเตรียมครับมีเตรียมโอ้โห นี่ สวดเลยครับไปเลย นี่นี่นี่ โอ้ ปลาไหลครับปลาไหล สวัสดีครับ ต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ มันนี่กับป้าบีป้านอกก็มาหาอยู่หากินนึกเอาแล้วครับ มันนี่หากินทางน้ำครับผม มันนี่มาใส่เบ็ดหวกครับผมใส่เบ็ดปลาเหยื่อหวกนี่ เบ็ดสามสิบเก้าหลังครับผม มื้อนี้ผมใส่ ครั้งแรกครับผมปีนี้ ลองเหยื่อหวกครั้งแรกของปีครับ ซื้อเขาเจ้ามาตลาดสามสิบบาทครับขีดหนึ่ง ครับ มื้อนี้ผม นี่ครับไม้อะไร ไม้ก็เป็นอ่าวหนองเก่าแล้วครับอ่าวที่เคยหาอยู่หากินแล้วครับผม แต่ว่าผมใส่ เบ็ดโฟมไปแล้วนะครับเนี่ย เห็นว่าโฟมขาวๆผมใส่เบ็ดโฟมไว้แล้ว หมองน้ำก็เลือกผมใส่เบ็ดโฟมมาแล้วครับ เหยื่อหอยเชอรี่ครับผมผมใส่ไว้แล้วสามสิบหลัง แล้วก็ใส่ตุ่มไว้น้ำครับ ตุ่ม ตุ่มปลาไหลครับเหยื่อหอยเชอรี่ ใส่ไว้ซี่หลังครับ คู่นั่นแหละผมใส่ ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้โตมาตอนแรงก็เลยที่มาใส่เหยื่อหวกครับ ใส่เพิ่มอีกกาวาหวังผลเลยครับรอบเนี่ย มาครับมาลุยน้ำกันครับผม ฝนก็ดีตกพี่น้องเอ้ย ลุยกันเลย เดี๋ยวที่ขออนุญาตใส่ได้พี่น้องเด้อ จังไดเหมือนสอจังมาพอกันครับผมฝนก็ดีโตครับ ดีเฝ้าใส่ให้มันแล้ว จังไดเหมือนสอจังติดตามครับผม ยามเบ็ดบ่อหมานเลยครับเด็ดปลาเข็งตัวหนึ่งมาเบิ่งตุ่มปลาไหลครับผมสี่หลัง โอ้โหพี่น้อง มีเตรียมครับมีเตรียมโอ้โห ปลาไหลครับปลาไหลโอ้โหมาแล้วมาแล้ว นี่นี่พี่น้อง ตัวงามๆเลยครับผมนี่ โอ้โหหลังแรกก็มาแล้วครับปลาไหล เก็บครับ โอ้ ครั้งแรกครั้งแรกครับผม เก็บครับ นี่ เตรียมแรกในการใส่บังใส่ตุ่มครับผม ผมเลยใส่ถิงไว้แล้วครับ สวยๆครับผม รุ่นหลังสองครับ หลังสองฟ้าวครับผม หลังสามครับ นี่ สวดแล้วครับไปเลย นี่นี่นี่ โอ้ ปลาไหลอะปลาไหล
ไม่จะว่าจะว่า
โอ้โห
ปลาไหลยังเขามาเนี่ย
นี่ครับ
ใช่ปลาไหล
เตรียมที่สองครับผมโอ้เขาตาแล้วเขาตาแล้ว
แล้วมันแล้ว
นั่นหมอแวดเจ้าอยู่หน้ารถน่ะ
เนี่ยมาแล้ว
โอ้ตัวตัวบ่ใหญ่ปานใดวะ สองตัวแล้ว
เป็นไงวะ
บัว
กันนั้นระวังไว้นั่นก็ไอ้กับเนี่ยก่อน
นี่ครับ
ยามปลูกก่อน
โอ้ปลาไหลเต็มสองครับผม หลังสุดท้ายครับ สวดวะ ถืองู หลังนี้เป็นงูครับ โอ้ ไป สรุปผลงานครับผม ปลาไหลสองตัวครับ กับปลาเข็งตัวหนึ่งครับผม ปลาไหลกับพ่อได้อ้อมอยู่ครับนี่สองตัวนี่อ้อมได้อยู่นี่ โอ้ เริ่มขอเป้าแล้วครับเริ่มใส่เป็นแล้ววะเนี่ย ใส่ตุ่ม เอาจังไดจังรอติดตามเมนูครับ